สวัสดีครับทุกคน Bonjour tout le monde.
สวัสดีค่ะ Bonjour.
Aujourd'hui, nous allons apprendre les noms masculins et les noms féminins.
Le nom masculin et le nom féminin นะคะ ก็คือคำนามเพศชายและคำนามเพศหญิงนะคะ วันนี้เรามีวิธีแยกคำนามเพศชายและคำนามเพศหญิงมาบอกทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความเข้าใจหัวใจหลักของคำนามก่อนนะคะ คำนามเขาจะมีเพศชายและเพศหญิงนะคะ และเขาจะมีคำนำหน้าคำนามตามเพศของเขานะคะ ซึ่งเราก็มีวิดีโอ เกี่ยวกับคำนำหน้าคำนามไว้แล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist ของเรานะคะ เราจะจัดเป็นหมวดหมู่ไว้ให้เลยนะคะ และ คำนามนะคะเขาจะเปลี่ยนไปตามพจน์เอกพจน์พหุพจน์ของเขาด้วยนะคะ ว่าเราจะเติม s หรือไม่เติม s นะคะ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการแยกเพศชายและเพศหญิงของ คำนามมาฝากทุกคนนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่เรานำมาฝากอยู่เป็นประจำนะคะ เริ่มต้นกันที่คำนามเพศหญิงกันก่อนเลยนะคะ
Les noms féminins.
Le nom féminin.
Les noms féminins.
Le nom féminin คำนามเพศหญิงนะคะ คำนามเพศหญิงส่วนมากนะคะ จะลงท้ายด้วยตัวเออนะคะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เขาจะเป็นคำนามเพศหญิงนะคะทำไมถึงพูดว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าจะมีบางส่วนนะคะที่ลงท้ายด้วยตัวเออเขาจะจัดอยู่ในคำนามเพศชายนะคะ อันนี้ค่อยไปดูใน เกือบตอนท้ายของวิดีโอนะคะ เราจะพูดเรื่องคำนามเพศชายนะคะ เราจะมีตัวอย่างของคำนามที่ลงท้ายด้วยตัวเออนะคะ ที่เป็นเพศชายแยกไว้ให้ต่างหากนะคะ วันนี้เราดูหลักทั่วไปก่อนนะคะคำนามที่ลงท้ายด้วยตัวเออส่วนมากจะเป็นเพศหญิงค่ะ ดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
La France.
La France.
La France.
La France ก็คือประเทศฝรั่งเศสค่ะ
La Thaïlande.
La Thaïlande.
La Thaïlande.
La Thaïlande ประเทศไทยค่ะ
La carotte.
La carotte.
La carotte.
La carotte แครอทค่ะ
La fraise.
La fraise.
La fraise.
La fraise สตรอเบอรี่
L'arrivée.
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 L'arrivée การมาถึงค่ะ อันนี้เราจะลดรูปนะคะ เหลือแค่ L apostrophe นะคะ เพราะว่าคำนามขึ้นต้นด้วยสระนะคะ
Une brosse.
Une brosse.
Une brosse.
Une brosse ก็คือแปรงต่างๆนะคะ แปรงสีฟันหรือแปรงขัดอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ
La promenade.
La promenade.
La promenade.
La promenade เดินเล่นค่ะ
La montée.
La montée.
La montée.
La montée ขึ้นค่ะ
La crème.
La crème.
La crème.
La crème ครีมทำขนมทำกับข้าวต่างๆนะคะ
Une crevette.
Une crevette.
Une crevette.
Une crevette ก็คือกุ้งค่ะ
L'aide.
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 L'aide ช่วยเหลือความช่วยเหลือนะคะ
La date.
La date.
La date.
La date วันที่ค่ะ
La différence.
La différence.
La différence.
La différence ความแตกต่างค่ะ
L'étude.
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 L'étude การเรียนค่ะ
La minute.
La minute.
La minute.
La minute นาทีค่ะ และคำที่ลงท้ายด้วย T E O N นะคะ และก็ S E O N นะคะ คำที่ลงท้ายด้วย J E O N S E O N เขาจะเป็นคำเพศหญิงนะคะ
La décoration.
La décoration.
La décoration.
La décoration การตกแต่งนะคะ
L'élection.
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 L'élection การเลือกตั้งค่ะ
L'instruction.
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 L'instruction คำแนะนำค่ะ
L'inspection.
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 L'inspection การตรวจสอบค่ะ
La production.
La production.
La production.
La production ขั้นตอนการผลิตการทำงานนะคะ
La passion.
La passion.
La passion.
La passion ความหลงไหลนะคะ
La discussion.
La discussion.
La discussion.
La discussion การอธิการอภิปรายการพูดปรึกษาหารือกันนะคะ
La mission.
La mission.
La mission.
La mission งานที่ได้รับมอบหมายค่ะ และคำที่ลงท้ายด้วย e u r นะคะ เออนะคะ e u r นะคะ เขาก็จะเป็นคำเพศหญิงเหมือนกันนะคะ
La peur.
La peur.
La peur.
La peur ก็คือกลัวค่ะ
La largeur.
La largeur.
La largeur.
La largeur ความกว้างค่ะ
La laideur.
La laideur.
La laideur.
La laideur ความอัปลักษณ์ค่ะ
La rougeur.
La rougeur.
La rougeur.
La rougeur สีแดงค่ะ
La chaleur.
La chaleur.
La chaleur.
La chaleur ความร้อน
La fleur.
La fleur.
La fleur.
La fleur ดอกไม้
La couleur.
La couleur.
La couleur.
La couleur สีค่ะ และคำที่ลงท้ายด้วย e u r นะคะ เขาจะมีข้อยกเว้นนะคะ ข้อยกเว้นก็คือจะมีเป็นบางคำนะคะ จะเป็นคำเพศชายนะคะ ตัวอย่างเช่น
Un cœur.
Un cœur.
Un cœur.
Un cœur ก็คือหัวใจนั่นเองนะคะ
Un malheur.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 
Un menteur.
Un menteur.
Un menteur.
Un menteur ก็คือคนโกหกผู้ชายนะคะ
Une menteuse.
Une menteuse.
Une menteuse.
Une menteuse นะคะ อันนี้จะเป็นคนโกหกผู้หญิงนะคะ นี่เขาจะเป็นคำเพศหญิงเห็นไหมคะ ที่ลงท้ายด้วย e e u r นะคะ เขาจะเป็นคำเพศชาย และคำเพศหญิงเขาก็จะเขียนต่างกันนิดนึงอย่างนี้นะคะ และก็ข้อยกเว้นนะคะคำที่ลงท้ายด้วย e u r นะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับอาชีพนะคะที่เป็นเกี่ยวกับอาชีพเขาจะมีแยกเพศชายและเพศหญิงนะคะ ดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เขาก็เลยเป็นคำเพศชายนะคะ
Un chanteur.
Un chanteur.
Un chanteur.
Un chanteur เห็นไหมคะ เขาจะเป็นนักร้องผู้ชายนะคะ ส่วนนักร้องผู้หญิงนะคะ
Une chanteuse.
Une chanteuse.
Une chanteuse.
Une chanteuse อันนี้จะเป็นคำเพศหญิงนะคะ นักร้องเพศ นักร้องผู้หญิงนะคะ
Un joueur.
Un joueur
Un joueur.
Un joueur ผู้เล่นผู้ชายนะคะ เล่นฟุตบอลหรือเล่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ
Une joueuse.
Une joueuse
Une joueuse.
Une joueuse ผู้เล่นหญิงนะคะ
Un acteur.
Un acteur
Un acteur.
Un acteur อันนี้จะเชื่อมเสียงนะคะ นักแสดงชาย
Une actrice.
Une actrice
Une actrice.
Une actrice นักแสดงหญิงนะคะ และก็สี่นะคะ ยี่ห้อรถต่างๆนะคะ ยี่ห้อรถต่างๆ เขาจะเป็นคำนามเพศหญิงนะคะ
Une Mercedes.
Une Mercedes
Une Mercedes.
Une Mercedes รถเบนซ์ค่ะ
Une Porsche.
Une Porsche
Une Porsche.
Une Porsche รถปอร์เช่ค่ะ
Une B M W.
Une B M W
Une B M W.
Une B M W รถ บี เอ็ม นะคะ
Une
และก็ร้านค้าต่างๆนะคะ ร้านค้าต่างๆ เขาก็จะเป็นคำเพศหญิงนะคะ
Une boucherie.
Une boucherie
Une boucherie.
Une boucherie ร้านขายเนื้อค่ะ
Une épicerie.
Une épicerie
Une épicerie.
Une épicerie ร้านขายของชำนะคะ และก็หกนะคะ คำที่ลงท้ายด้วย O E นะคะ แล้วก็ O E X นะคะ
X.
ที่ออกเสียงว่าอัวนะคะ เขาจะเป็นคำเพศหญิงนะคะ
La loi.
La loi
La loi.
La loi กฎหมายค่ะ
La foi.
La foi
La foi.
La foi ความศรัทธานะคะ
La croix.
La croix
La croix.
La croix อันนี้จะเป็นไม้กางเขนนะคะ เหมือนไม้กางเขนของพระเยซูอะไรอย่างนี้นะคะ
La noix.
La noix
La noix.
La noix ก็คือจะเป็นถั่วนะคะ ก็ถั่ววอลนัทนะคะ
La paroi.
La paroi
La paroi.
La paroi ก็คือกำแพงผนังห้องค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือข้อสังเกตของคำนามเพศหญิงนะคะ ไปดูคำนามเพศชายกันเลยนะคะ
Les noms masculins.
Les noms masculins
Les noms masculins.
Les noms masculins คำนามเพศชายนะคะ คำนามเพศชายหนึ่งก็คือจะวันต่างๆในสัปดาห์นะคะ ทุกวันเลยนะคะในสัปดาห์นะคะ
Le lundi.
Le lundi.
Le lundi.
Le lundi วันจันทร์
Le dimanche.
Le dimanche.
Le dimanche.
Le dimanche วันอาทิตย์นะคะ และก็วันอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็สองนะคะ เดือนต่างๆในหนึ่งปีค่ะ
Le mois de janvier.
Le mois de janvier.
Le mois de janvier.
Le mois de janvier เดือนมกราค่ะ
Le mois de juin.
Le mois de juin.
Le mois de juin.
Le mois de juin เดือนมิถุนาค่ะ และก็ทุกๆเดือนนะคะ และก็สามนะคะ ฤดูกาลต่างๆนะคะ ทุกฤดูกาลนะคะ
Le printemps.
Le printemps.
Le printemps.
Le printemps ฤดูใบไม้ผลิ
L'été.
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 L'été ฤดูร้อนนะคะ และสีต่างๆนะคะ เขาก็เป็นคำนามเพศชายนะคะ
Le bleu.
Le bleu.
Le bleu.
Le bleu สีน้ำเงิน
Le jaune.
Le jaune.
Le jaune.
Le jaune สีเหลืองค่ะ และก็ทุกๆสีนะคะ และก็ห้านะคะ เวลาเราเรียกตัวอักษรต่างๆนะคะ
Le B.
Le B.
Le B.
Le B ตัว B นั่นเองนะคะ
Le D.
Le D.
Le D.
Le D ตัว D นั่นเองนะคะ และก็ทุกๆตัวนะคะเขาจะเป็นคำนามเพศชายนะคะถ้าเราหกนะคะคำที่ลงท้ายด้วย E S M E และ R S M E นะคะ isme และ asme นะคะ จะเป็นคำนามเพศชายนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะคำที่ลงท้ายด้วยตัว e อ่าไม่ได้เป็นคำนามเพศหญิงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าเขาจะมีคำที่ลงท้ายด้วย E S M E และก็ R S M E นะคะ ที่เป็นคำนามเพศชายนั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
Le racisme.
Le racisme.
Le racisme.
Le racisme ก็คือการเหยียดเชื้อชาติค่ะ
L'égoïsme.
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 L'égoïsme ความเห็นแก่ตัว
L'absentéisme.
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 L'absentéisme การขาดงานการไม่มาทำงานการไม่ไปนั่นเองนะคะ
Le fantasme.
Le fantasme.
Le fantasme.
Le fantasme จินตนาการค่ะ
Le spasme.
Le spasme
Le spasme.
Le spasme อาการกระตุกค่ะ
Le sarcasme.
Le sarcasme
Le sarcasme.
Le sarcasme ก็คือการพูดเสียดสีกันนั่นเองนะคะ
Le marasme.
Le marasme
Le marasme.
Le marasme อ่าก็คือจิตตกหมดพลังเศรษฐกิจตกต่ำอะไรอย่างนี้นะคะอ่าเจ็ดนะคะคำที่ลงท้ายด้วย R G E นะคะก็คือ R เป็นคำเพศชายนะคะอ่าอย่างที่บอกไปนะคะคำที่ลงท้ายด้วยเออก็มีข้อยกเว้นก็คือตัวนี้ด้วยนะคะที่ลงท้ายด้วย R G E นะคะเขาจะเป็นคำเพศชายนะคะอันนี้จะมีเยอะมากนะคะจะมีมากกว่า สี่พัน เห็นมี สี่พัน คำเลยนะคะเราก็จะเอาตัวอย่างที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันมาฝากนะคะ
L'âge.
L'âge
L'âge.
L'âge อายุค่ะ
Le message.
Le message
Le message.
Le message ข้อความ
Le massage.
Le massage
Le massage.
Le massage อ่านวดค่ะ
Le dommage.
Le dommage
Le dommage.
Le dommage น่าเสียดาย
Le dépannage.
Le dépannage
Le dépannage.
Le dépannage ซ่อมแซมแก้ไข
L'avantage.
L'avantage
L'avantage.
L'avantage ข้อได้เปรียบ
Le courage.
Le courage
Le courage.
Le courage กล้าหาญสู้ๆนะคะ
L'apprentissage.
L'apprentissage
L'apprentissage.
L'apprentissage การเรียนรู้
Le paysage.
Le paysage
Le paysage.
Le paysage วิวทิวทัศน์ภูมิทัศน์นะคะ
Le garage.
Le garage
Le garage.
Le garage โรงจอดรถค่ะ
Le fromage.
Le fromage
Le fromage.
Le fromage ชีสนะคะ
Le mariage.
Le mariage
Le mariage.
Le mariage การแต่งงานนะคะ แต่อาจจะมีข้อ